ส่วนประเด็นต่อไปค่ะปี 2568 จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะเพื่อที่จะต้อนรับปี 2569 ค่ะโดยทางนายสุรศักดิ์นะคะพันเจริญวรกุลค่ะรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการแถลงข่าวเพื่อที่จะมามอบของขวัญปีใหม่ 2569 ให้กับประชาชนที่จะมอบให้ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนะคะโดยเขามีการแบ่งออกเป็นกล่องของขวัญนะคะจำนวน 7 กล่องด้วยกันมีการแจกเงินนะคะทุนการศึกษากว่า 10,000 ทุนการศึกษาตั้งศูนย์บริการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกด้วยค่ะ สำหรับนะคะกล่องของขวัญทั้ง 7 กล่องค่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะว่าแต่ละกล่องมีอะไรบ้างนะคะโดยกล่องแรกนะคะก็คือเรื่องของทุนการศึกษาเท่าเทียมนะคะ ลดเหลื่อมล้ำพร้อมสร้างคนรองรับอนาคตกว่า 10,000 ทุนซึ่งทางกระทรวงอวค่ะก็จะมีการมอบทุนการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและความเสมอภาคทางสังคมลดความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กและเยาวชนพร้อมช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองกว่า 10,000 ทุนโดยทุนสำหรับเด็กเรียนดีและกำลังคนเฉพาะทางโดยจัดสรรทุนค่ะสำหรับเด็กเรียนดีในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกนอกจากนี้ก็ยังมีทุนเพื่อพัฒนากำลังคนเฉพาะทางในสาขาที่มีความต้องการเร่งด่วนอีกด้วยอันนี้เป็นกล่องที่1นะคะต่อมากล่องที่2ค่ะกล่องของขวัญกล่องที่2โดยตรงนี้เขาใช้ชื่อว่าอวแคร์ร่วมพลังฟื้นฟูชุมชนโดยก็จะมีการจัดตั้งนะคะศูนย์บริการเพื่อชุมชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยกว่า 55 จังหวัดใน 2,522 ตำบลนะคะโดยให้มหาวิทยาลัยในพื้นที่จัดอบรม Up Skill Re Skill นะคะให้กับพี่น้องประชาชนมีบริการ Fix It นะคะที่จะให้บริการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซ่อมยานพาหนะซ่อมเครื่องจักรการเกษตรซ่อมเครื่องไฟฟ้าและระบบไฟฟ้าบริการพิเศษชุมชนทั้งการฟื้นฟูสุขภาพจิตและฟื้นฟูสุขภาพกายส่วนกล่องต่อมากล่องที่3ค่ะไปกันเลยกล่องที่3กับ Up Skill Re Skill เปลี่ยนความรู้เป็นอาชีพเปลี่ยนทักษะเป็นอนาคตโอ้โหตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะโดยกล่องที่3นี้ค่ะจะเป็นการจัดให้มีบริการวิชาการฝึกอบรมหลักสูตร Up Skill Re Skill ให้ประชาชนในพื้นที่นะคะให้บริการของวิทยาลัยชุมชนที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนอกจากนี้สำนักงานปลัดกระทรวงอวได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศในการจัด Up Skill Re Skill ให้กับผู้ที่ว่างงานบุคคลวัยทำงานนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปโดยเน้นหลักสูตร Future Skill นะคะหรือว่าทักษะแห่งอนาคตนะคะที่จำเป็นใน ศตวรรษที่ 21 รวมกว่า 50 หลักสูตรด้วยกัน ต่อมากล่องที่ 4 ค่ะ ก็คือการให้บริการทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่การยกเว้นค่าธรรมเนียม ลดค่าบริการและให้บริการฟรีเพื่อผู้ประกอบการ โดยโครงการ AI คนละครึ่งนะคะ ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายบริการ AI 50% ที่พัฒนาโดยคนไทยให้กับบริษัทเจ้าของนวัตกรรมในเวลาไม่เกิน 1 ปี มีคลีนสมุนไพรลดค่าบริการการใช้เทคโนโลยีการฉายรังสี คุณภาพสูงตั้งแต่ 50% ถึง 70% ยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นขอรับการรับรองระบบงานนะคะ ห้องปฏิบัติการ 1,000 บาทเป็นต้น ต่อมากล่องที่ 5 ค่ะ คือการเปิดโลกการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเทคโนโลยีอวกาศฟรีนะคะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ ฟรีนะคะ โดยตรงนี้ค่ะคือการชวนเที่ยวข้ามปี วันหยุดเราไม่หยุด ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมค่ะ ถึงวันที่ 4 มกราคม ปี 2569 สามารถมาเจอกันได้นะคะ ที่แหล่งเรียนรู้ดาราศาสตร์ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษานครราชสีมา ขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลานะคะ ส่วนม.ขอนแก่นของเรานะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เข้าชมฟรี พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา และพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ และร่วมกิจกรรม เสริมการเรียนรู้ได้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 4 มกราคมในปีหน้าค่ะส่วนกล่องที่ 6 ค่ะ คือกล่องแห่งการวิจัยและพัฒนาเพื่อชุมชน โดยทางบช.ค่ะได้มีการมอบเตาเผาไบโอชา ลดฝุ่น PM 2.5 ให้ 20 ชุมชนภาคเหนือ มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ 5 กิโลวัตต์ให้กับ 50 ชุมชน ฟรี โครงการที่ร่วมมือกับ 24 มหาวิทยาลัยในการส่งต่อ 100 เทคโนโลยี 85 โครงการต้นแบบสู่ 45 ชุมชน 34 จังหวัดและแจกฟรีนะคะ รวมถึงการมอบส่วนลดให้กับผู้ประกอบการเกษตรกรและพี่น้องประชาชน กล่องสุดท้ายค่ะ คือกล่องจุดพักกายสบายใจรับปีใหม่ค่ะ กล่องนี้ค่ะเป็นการเปิดจุดบริการประชาชนนะคะ ในการพักกายสบายใจรับปี 2569 โดยทางววนะคะก็ได้เปิดนะคะจุดบริการประชาชนที่สถานีวิจัยลำตะคองถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่ 76 ค่ะ ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็มีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ เปิดบริการฝังเข็ม เสริมสุขภาวะ สร้างสมดุลรับปีใหม่ให้ประชาชนฟรี มีสถานพยาบาลการแพทย์แผนจีนนะคะ รวมถึงการเปิดบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตสำหรับนักศึกษาประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาทั้งออนไลน์และก็ออนไซต์นั่นเองค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น 7 กล่องของขวัญนะคะ ที่เอามามอบในช่วงของท้ายปีแบบนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงปี 2569 ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามนะคะเพื่อที่จะได้รับกล่องของขวัญดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถือว่าในช่วงปีนี้เป็นปีที่เกิดหลากหลายเหตุการณ์มากๆ ดังนั้น ถ้าเราได้รับของขวัญสักกล่องรับรองว่าสุขกายแล้วก็สบายใจสุดๆเลยแหละค่ะ ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าทาง NIA นะคะได้มีการเชิญร่วมส่งผลงานชิงรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี 2569 ค่ะ